นิยายเสียงเรื่องรักร้ายของนายคชา EP ที่ 1 ณ ที่ผับที มีโต๊ะหญิงสาว3คนที่นั่งอยู่ ในนั้นคือ น้ำขิง ขิม และเจนิสา น้ำขิงพูดขึ้นว่า ทำไมโลกนี้มันถึงโหดร้ายกับน้ำขิงแบบนี้ เจนิสา ไอ้เฮงซวยนั่นทำไมถึงทิ้งน้ำขิงไป มันบอกว่าน้ำขิงดีเกินไป จากนั้นหญิงสาวก็ยกแก้วขึ้นมาดื่ม พร้อมกับร้องห่มร้องไห้ จนเพื่อนที่ชื่อนิสานั่งอยู่ข้างๆ เลยเอ่ยปลอบใจว่า อย่าไปเสียใจกับคนแบบนี้เลยน้ำขิง ปล่อยมันไปเถอะ ทำไมละเจนิสา แค่เหตุผลว่าน้ำขิงไม่ยอม มันถึงกับต้องทิ้งน้ำขิงไปเลยเหรอ น้ำขิงร้องไห้ออกมา จากนั้นก็พร่ำไปเรื่อย มันยังบอกว่าให้ขิงเก็บสิ่งไว้ชิงโชคเถอะ น้ำขิงเจ็บใจมากกับคำนี้ น้ำขิงถึงกับร้องไห้ออกมา เพราะเหตุผลที่แฟนหนุ่มของเธอบอกเลิก เป็นเพราะว่าเธอไม่ยอมมีอะไรกับเขา ทั้งที่คบกันมาหลายปี แต่ว่าพอเขาเจอรุ่นน้องที่เข้ามาอ่อยเข้าหน่อย ทำให้เขาเปลี่ยนใจ และมาขอเลิกกับเธอ ทำให้น้ำขิงเจ็บใจมาก ทางฝั่งขิม น้องสาวของน้ำขิง เลยพูดขึ้นมาว่า เจ๊เจ๊อย่าไปเสียใจเลย ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวขิม หาเด็กหนุ่มอ้อๆมาปลอบใจเจ๊ดีไหม ริต้าเลยเอ่ยสมทบว่าดีเลย นี่ เดี๋ยวเจ๊นะ จะหาหนุ่มหล่อๆมาปลอบใจแกเองน้ำขิง น้ำขิงที่ยังคร่ำครวญถึงความรักครั้งเก่า เลยตอบกลับไปว่า จัดมาเลยหาหนุ่มหล่อๆมาเลยนะ ขิงพร้อม เดี๋ยวขิงเปเอง จากนั้นริต้าเลยออกไปโทรศัพท์ ขิมเลยปลอบพี่สาวของตัวเองว่า เจ๊ไม่ต้องร้องไห้เสียใจให้ผู้ชายพันนั้นหรอก ถ้ามันเห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็ปล่อยมันไปเถอะเจ๊ เจ๊อย่าร้องไห้เลยนะ น้ำขิงที่อยู่ในอาการโศกเศร้า เธอจึงยกแก้วขึ้นมาดื่ม ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะเมาแล้ว ริต้าเดินกลับมา ปะ เดี๋ยวเจ๊เปิดห้องให้ แกไปรออยู่ที่ห้อง309นะน้ำขิง เดี๋ยวเจ๊ส่งเด็กหล่อๆขึ้นไปปลอบใจแกเอง น้ำขิง เลยเดิน เซซ้ายเซขวาด้วยอาการมึนเมา ไปที่หลังผับที่เปิดเป็นโรงแรมไว้สำหรับพักผ่อน จากนั้นขิงที่นั่งอยู่ข้าง นิสาเลยถามว่าแบบนี้จะดีเหรอเจ๊นิสา ขิมก็แค่พูดเล่นๆไป นิสาเลยบอกไปว่าเชื่อเจ๊เถอะน่า ไอ้น้ำขิงน่ะมันปอดแหกจะตายมันไม่ทำอะไรหรอก แล้วเจ๊ก็สั่งเด็กของเจ๊แล้วว่าแค่ปลอบใจเฉยๆไม่ให้ทำอะไร เธอปล่อยมันไปเถอะคนกำลังเฮิร์ตทั้งคู่เลยนั่งดื่มและเต้นกันต่อ ส่วนน้ำขิงที่เดินมาจนถึงห้อง 309 เธอยืนรออยู่หน้าห้อง คิดว่าเมื่อไหร่เด็กที่ นิสาหามาให้จะขึ้นมาสักที เธอ มีอาการมึนเมาและตาลายนิดๆ เห็นผู้ชายที่เดินเข้ามา เธอถึงกับตกตะลึง ทำไมเด็กที่นิสาหามาให้ ทำไมถึงหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้ เธอไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบลากเขาเข้าไปในห้อง คนที่โดนลากไปถึงกับตกใจ พูดอะไรไม่ออก เพราะว่าเขาคนนี้ก็คือคชา คชาถึงกับงง ที่จู่ๆมีผู้หญิงมาลากเขาเข้าห้อง เขาไม่ทันได้เอ่ยเสียงพูดอะไรผู้หญิงคนนั้นก็ลากเขาไปที่เตียง และ เริ่มจัดการกับเขา เขากำลังจะโต้แย้งและขัดขืน แต่พอเขาเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ทำให้เขาตกใจ ผู้หญิงอะไร จะสวยขนาดนี้ แถมทั้งหุ่นยังดูดี เขาเหม่อไปพักหนึ่ง รู้ตัวอีกทีก็โดนจับถอดเสื้อแล้ว และผู้หญิงคนนั้นกำลังจะถอดกางเกงเขา เขาพยายามขัดขืนและบอกว่า เฮ้ย นี่คุณทำอะไร คุณจะข่มขืนผมเหรอ ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมา ไม่พูดพร่ำทำเพลง จับเขากดลงบนเตียง แถมทั้งยังพยายามจูบเขาด้วย น้ำขิงที่ตอนนี้เริ่มเมา สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ความคิดก็เริ่มโมโหกับคำพูดที่ดนพูดดูถูกเธอไว้ ว่าเธอจะเก็บซิงไว้ชิงโชค เธอคิดว่าเอาไงเอากันสิวันนี้ แล้วเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเธอก็หน้าตาดีซะด้วย เธอเลยพยายามกดเขาลงกับเตียง แต่ว่าด้วยการที่เธอไร้ประสบการณ์ทำให้มือไม้พันกันไปหมดทำให้ลูบไล้สเปะสปะไปทั่วร่างชายหนุ่ม คชาถึงกับสะท้าน เขาคิดว่าเอาไงเอากัน อยู่ดีๆ ก็มีของหวานเข้ามาในปาก จะปล่อยไปเลย ก็นึกเสียดาย คชาจึงร่วมมืออย่างเต็มที่ ตัดมาถึงตอนเช้า พอน้ำขิงตื่นขึ้นมา รู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่าง เอ๊ะ ทำไมถึงมานอนอยู่ที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ห้องของเรานี่ จำได้ว่าเมื่อวาน มาดื่มกับนิสาและขิม แล้ว น้ำขิงก็นึกย้อนไปว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น จนทำให้เธอถึงกับหน้าแดง และก้มดูเนื้อตัว ที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าและมองดูชายที่นอนอยู่ข้างๆ เธอรู้สึกตกใจว่าเมื่อคืนเธอทำอะไรลงไป เธอรีบลุกมาและรีบใส่เสื้อผ้า จากนั้นก็หยิบเงินในกระเป๋าขึ้นมาบ่นพึมพำว่า แหม เห็นว่าหน้าตาดีนะ ไม่งั้นไม่ทิปให้หรอก เธอทิ้งเงินไว้ให้เขา พร้อมทิปให้อีก 1,000 เพราะเห็นว่าชายหนุ่มหน้าตาดี และอย่างอื่นก็ดูดีไปด้วย เธอรีบออกจากโรงแรมและกลับไปที่บ้าน จากนั้นไม่นานคชาก็ตื่นขึ้นมา เขาคลำหาคนที่นอนกับเขาเมื่อคืน แต่พบว่า คนที่นอนข้างๆ ได้หนีเขาไปแล้ว เขาพยายามมองซ้ายมองขวา แต่เห็นว่ามีเงินวางอยู่ที่หัวเตียง เขาถึงกับตกใจ อะไรเมื่อคืนเขาโดนลากมา แถมยังโดนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเด็กเอ็นอีกเหรอ เขาถึงกับหัวเสีย นี่มันเกิดอะไรขึ้น และเขา รู้สึกได้ว่าผู้หญิงเมื่อคืน เหมือนกับว่าไม่เคยมีประสบการณ์ แล้วทำไมถึงใจกล้า ลากเขาเข้าห้องขนาดนี้ เขาลุกขึ้นมา แต่งเนื้อแต่งตัว และคว้าเงินที่หัวเตียงไป นึกหัวเสียว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร เขาต้องรู้ให้ได้ว่าผู้หญิงที่จับเขามาข่มขืนเมื่อคืนคือใครกันแน่ เพราะว่าเมื่อคืนใบหม่อนเพื่อนของเขาได้โทรมาบอกว่ากลับบ้านไม่ได้ ให้เขามารับกลับ เขาก็เลยมาตามที่เธอบอกให้มาที่ห้อง 306 แต่ว่ายังไม่ทันได้เข้าห้อง 306 ก็เจอผู้หญิงที่อยู่หน้าห้อง 309 ฝั่งตรงข้าม ลากเข้ามาทำปูยี่ปูยำซะก่อน ทำให้คชาถึงกับหัวเสีย ส่วนฝ่ายน้ำขิง ที่กลับมาถึงบ้าน ก็เจอกับขิมที่เพิ่งตื่นนอน และเพิ่งส่างเมา น้ำขิงถามน้องว่า เมื่อคืนกลับยังไง ขิมเลยตอบไปว่า อ๋อเมื่อคืน เจนิสามาส่งน่ะ แล้วก็นอนค้างด้วยกันที่นี่ เพิ่งกลับไปเอง แล้วเมื่อคืนล่ะ เจ๊ขิงเป็นยังไงบ้าง อย่าบอกว่าเมาจนหลับไปนะ ขิงถึงกับหน้าแดง แหม ใครจะหลับลงล่ะ เมื่อคืนก็อย่างว่าแหละ พูดไปก็อายบิดม้วนไป ขิมถึงกับตกใจ เจ๊ เจ๊ว่าอะไรนะ เมื่อคืนไม่ใช่ว่าเจ๊ไปทำอะไรมาหรอกนะ น้ำขิงเลยตอบกลับไปว่าจะตกใจทำไม ก็ตัวเองไม่ใช่หรอที่บอกว่าจะหาคนมาปลอบใจเจ๊ เจ๊ก็เลยจัดเต็มซะเลย ขิมถึงกับหน้าเสีย เจ๊อย่าบอกนะว่าเจ๊ไปนอนกับเด็กเอ็นมา น้ำขิงเลยตอบไปว่าก็ใช่นะสิ ก็หน้าตาหล่อขนาดนั้น ใครจะอดใจไหว เมื่อคืนเจ๊ก็เมาด้วย ก็เลยจัดไปหลายยก ขิมถึงกลับไปไม่เป็น เลยบอกว่า โถเจนะเจ๊ จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายไปทำธุระส่วนตัว เรื่องราวจากวันนั้นผ่านมาก็2 เดือนแล้ว คชานั่งเหม่อที่โต๊ะ หน้าคณะวิศวะ พายุกับน่านฟ้าเลยถามว่า นี่คชามันเป็นอะไร มันเป็นแบบนี้มาเกือบ2 เดือนแล้วนะ เห็นนั่งหน้าเซ็งๆเหมือนหมาเหงา เป็นอะไรหรือเปล่า พายุถามคชาขึ้น คชาเลยตอบไปว่า ไม่มีอะไรหรอก แค่เซ็งๆน่ะ ตามหาใครคนหนึ่งไม่เจอ เนี่ยตามหามาตั้ง2 เดือนแล้ว เฮ้ย เขาได้แต่นั่งถอนหายใจ พายุเลยบอกว่า ใครนางในฝันของนายเหรอ ไม่ใช่ใบหม่อนเหรอที่เป็นนางในฝันของนาย คชาถึงกับหน้ามุ้ยแล้วตอบกลับไปว่า ฉันไม่ได้คิดอะไรกับใบหม่อนสักหน่อย มีแต่แม่ฉันเท่านั้นแหละ ที่จับคู่ฉันกับใบหม่อน ฉันก็ปฏิเสธไปแล้ว ว่าใบหม่อนไม่ใช่สเปคของฉัน คชาพูดไปก็หัวเสีย จากนั้น น้ำเหนือที่เดินถือแก้วกาแฟเข้ามา พูดอย่างยิ้มยิ้ม นี่พวกนาย ไปร้านกาแฟที่เปิดใหม่หน้ามอหรือยัง จะบอกให้นะ ว่าเจ้าของร้านสวยมากเลย ฉันเนี่ย แทบจะเป็นลูกค้าประจำแล้ว เพิ่งเปิดได้อาทิตย์ที่แล้วเอง น้ำเหนือโชว์แก้วกาแฟ นี่ไง ซื้อ10แถม1 ฉันน่ะ ไปซื้อเกือบทุกวัน จนได้แก้วฟรีแล้ว น่านฟ้าเลยบอกว่า แหม ให้เบาๆหน่อยเถอะน้ำเหนือ เห็นสาวสวยๆไม่ได้เลยนะ พายุเลยบอกว่า ฉันไม่สนใจหรอก ฉันมีแฟนแล้ว เดี๋ยวกล้วยรู้เข้า จะโกรธเอา พากันไปส่องสาว น้ำเหนือเลยแซวไปว่า แหมพ่อคนรักแฟน จากนั้นเลยหันไปหาคชา คชา นายไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ฉันว่าฉันจะไปซื้อกาแฟอีกสักแก้วน่ะ จนน่านฟ้าถามว่า แล้วกาแฟในมือของนายล่ะ เพิ่งได้มาไม่ใช่หรอ ยังจะไปซื้ออีก น้ำเหนือเลยยกกาแฟแก้วนั้นให้น่านฟ้า นายเอาไปเลยน่านฟ้า พอดีฉันจะไปแอบดูสาวสวยน่ะ สองพี่น้องด้วยนะ สวยทั้งคู่เลย เห็นน้องสาวของเขาก็เรียนมหาลัยเดียวกับเราด้วย ไปเถอะคชาไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย จากนั้นน้ำเหนือก็ลากคชาไปที่ร้านกาแฟ คชาเดินมากับน้ำเหนืออย่างเซ็งๆ คิดในใจว่าเจ้าน้ำเหนือนี่เห็นสาวสวยๆไม่ได้เลย พอมาถึงร้านกาแฟ ทั้งคู่ก็ตรงไปที่เคาน์เตอร์ น้ำเหนือก็เริ่มสั่งกาแฟ จากนั้นสาวสวยคนหนึ่งก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วทักน้ำเหนือว่า อ้าว เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้เองไม่ใช่เหรอคะ น้ำเหนือเลยตอบกลับไปว่า อ๋อ พอดีผมซื้อไปฝากเพื่อนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็พาเพื่อนมาอุดหนุนแล้วด้วย งั้นขอเป็นเอสเปรสโซ่2แก้วนะครับ จากนั้นสาวสวยก็พยักหน้ายิ้มรับ และหันไปทำกาแฟต่อ แต่ว่าคชาที่เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นทำให้เขาอึ้งไป คิดในใจว่า หาอยู่ตั้งนานตั้ง2เดือนหาไม่เจอที่ไหนได้เส้นผมบังภูเขา มาเจอก็เจอง่ายได้นิดเดียวขนาดนี้นี่เอง แต่ว่าเธอคนนั้นไม่ทันเห็นเขา คชาเลยไปนั่งที่โต๊ะ เพื่อรอกาแฟอยู่กับน้ำเหนือ คิดในใจว่ายังไงซะ เขาต้องคุยกับผู้หญิงคนนี้ให้รู้เรื่อง เรื่องที่เธอเข้าใจผิด คิดว่าเขาขายตัว พอน้ำขิงทำกาแฟเสร็จ ก็เรียกให้น้ำเหนือมารับกาแฟ เอสเปรสโซ่2แก้วเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นน้ำเหนือ และคชาก็เดินมาที่เคาน์เตอร์ น้ำขิงเมื่อเงยหน้าขึ้นมาเห็นคชาถึงกับตกใจ ว่าเอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ คือคนที่อยู่โรงแรมกับเธอวันนั้นนี่ ทำให้เธอลนลานถึงกับพูดไม่ออก จากนั้นน้ำเหนือรับแก้วกาแฟไป และบอกขอบคุณ และพาคชาออกจากร้าน น้ำขิงที่เห็นคชาออกจากร้านไปแล้วทำให้เธอใจสั่นและบอกลูกน้องที่อยู่หน้าร้านว่าให้รับลูกค้าแทนเธอ เธอจึงรีบเข้าไปที่ห้องครัว ที่ห้องครัว ขิมกำลังทำเค้กอยู่ เมื่อเห็นน้ำขิงเข้ามา ขิมเลยถามว่า เจ๊ เจ๊เป็นอะไรหน้าตาตื่นมาเชียว เห็นผีหรือไง น้ำขิงเลยตอบขิมไปว่า ยิ่งกว่าเห็นผีซะอีก นี่ขิมแกรู้ไหมเมื่อกี้ฉันเจอใคร ขิมเลยถามไปว่าเจอใคร เจอพี่ดนแฟนเก่าหรือไงถึงตาตื่นมาขนาดนี้ น้ำขิงเลยตอบไปว่ายิ่งกว่านั้นซะอีก แกรู้ไหมว่าฉันเจอใคร เมื่อกี้ ฉันเจอผู้ชายคนนั้นน่ะ ที่พวกแกหามาให้ฉันไง จำได้ไหมเมื่อ2 เดือนก่อน ขิมถึงกับร้องอ๋อ อ๋อ เด็กผู้ชายหนุ่มหล่อที่พาความบริสุทธิ์ของเจ๊ไปใช่ไหม น้ำขิงถึงกับตาเขียวใส่ และฟาดแขนน้องไปหนึ่งที นี่แกยังมาพูดเล่นอีก นี่แกว่าเขาจะจำฉันได้ไหม ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมโลกถึงกลมขนาดนี้ มาเจอเขาที่มหาลัยของแกได้ น้ำขิงพูดด้วยความกังวล ขิมเลยบอกไปว่าเจ๊จะสนใจอะไร ยังไงซะ ก็วินวินทั้งคู่ จ่ายเงินเข้าไปแล้ว เขาก็ไม่อะไรกับเจ๊หรอก แหมลูกค้าเขาคงมีเยอะแยะน่ะ เจ๊ก็อย่าสำคัญตัวนักเลย เผื่อเขาจำเจ๊ไม่ได้ขึ้นมา ขิม พูดปลอบใจน้ำขิงไป น้ำขิงพอได้ฟังก็ถึงกับโล่งอก ก็จริงอะนะ เขาหน้าตาดีขนาดนั้นต้องมีลูกค้าเยอะแน่เลย คงจำเจลูกค้าตัวเล็กๆคนนี้ไม่ได้หรอก น้ำขิงพูดด้วยเสียงอ่อยๆ ปนรู้สึกผิดหวังนิดๆ จากนั้นเธอก็ไปทำงานต่อ ทางฝั่งคชาที่กลับมาที่คณะแล้ว เขาก็น่าระรื่นขึ้นมา จนเพื่อนต้องทักว่า เป็นอะไร ก่อนไปยังทำหน้าเป็นหมาหงอยอยู่เลย อย่าบอกนะไปเจอสาวสวย กับไอ้น้ำเหนือเข้า ถึงกับหน้ายิ้มระรื่นมาเชียว คชาเลยตอบกลับไปว่า เปล่าหรอก พอดีฉันเจอคนที่ตามหาแล้วน่ะ น่านฟ้าเลยแซวไปว่า อย่าบอกนะว่าเจอนางในฝันแล้ว แหมดีใจด้วยจริงๆ นายจะได้ไม่ต้องมานั่งเหงาอีกต่อไป คชายิ้ม และทั้งหมดก็พากันขึ้นเรียนตามปกติ ส่วนน้ำขิงที่วันนี้ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน เธอปิดร้านประมาณ2 ทุ่ม แต่วันนี้พอปิดร้านเสร็จ เธอต้องกลับคนเดียว เพราะว่าขิมได้กลับไปก่อนแล้ว หลังจากปิดร้านเสร็จ เธอเดินมาที่ลานจอดรถ เธอก็เจอกับผู้ชายที่เธอคิดว่าคงไม่เจอแล้ว ทำให้เธอรู้สึกตกใจ แต่เธอทำเป็นมองไม่เห็น แต่ว่าคชา ก็รั้งแขนเธอไว้และถามว่า ทำเป็นไม่รู้จักกันเลยนะ น้ำขิงเลยถามไปว่า เรารู้จักกันด้วยเหรอ แล้วทำไมนายต้องมาจับมือฉันไว้ด้วย ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะร้องให้คนช่วย คชาเลยสวนกลับไปว่า ร้องสิ ผมก็จะเอาเรื่องคุณเหมือนกัน เรื่องวันนั้นคุณทำอะไรผมไว้ น้ำขิงถึงกับหน้าเหวอแล้วตอบกลับไปว่า อย่าบอกนะว่าฉันจ่ายเงินนายไม่ครบ นี่ฉันจ่ายให้นายตั้ง 6,000 นะ ที่จริงอ่ะฉันต้องให้นาย 5,000 ด้วย ฉันอ่ะยังทิปให้นายตั้ง 1,000 อย่าบอกนะว่าค่าตัวนายแพงขนาดนั้น น้ำขิงถึงกับออกอาการหน้าเสียคชา พอได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึกโมโหไม่ต่างกับเธอเลยตอบกลับไปว่า ใครจะรับเงินจากคุณกัน จากนั้นเขาก็ล้วงเงินออกมา คืนให้น้ำขิง คุณเอาเงินของคุณไปเลยนะ ผมไม่ใช่ผู้ชายขายตัว น้ำขิงถึงกับงง ไม่ใช่ได้ยังไง แล้ววันนั้น นายทำอะไรกับฉัน ถ้านายไม่ใช่ คชาเลยสวนกลับไปว่า ทำอะไรล่ะ ก็คุณลากผมเข้าห้อง และปู้ยี่ปู้ยำผม แถมทั้งยังเอาเงินมาฟาดหัวผมอีกด้วย เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ ถ้าคุณไม่รับผิดชอบผม น้ำขิงถึงกับงง รับผิดชอบอะไร ฉันก็จ่ายเงินให้นายไปแล้วไง ผมไม่ใช่ผู้ชายขายตัวนะ ที่คุณจะเอาเงินมาฟาดหัวผม แล้ววันนั้นคุณก็ลากผมไปข่มขืนด้วย ดีนะที่ผมไม่ไปแจ้งความเอาเรื่องคุณ วันนี้ดีเลยที่เจอคุณ คุณต้องรับผิดชอบผม คุณทำอะไรกับผมไว้ คุณต้องรับผิดชอบเลยนะ คชา บอกกับน้ำขิง น้ำขิงถึงกับไปไม่เป็น แล้วตอบว่า นายจะให้ฉันรับผิดชอบอะไร ฉันไม่รู้นี่ ตอนนั้นฉันก็เมาด้วย ฉันนึกว่านายเป็นผู้ชายที่เพื่อนฉันหามาให้ ฉันก็เลยทำแบบนั้นไป